มันจะมีรถถ่านหินเนี่ยเอาลงแล้วให้เขาพาไปฝั่งนู้น
เข้าช่องนู้น
เข้าช่องนู้น
เอาหินไปช่องนู้นอย่างเดียวเลย
ช่องที่รองอยู่ เดี๋ยวเขาจะเบี่ยงเนี่ย
มีแบ็คขาด อืม ดูท่าทางจะป้องกันยากอยู่นะครับที่ว่าน้ำขาดขนาดนี้
ก็อาจจะใช้หลายหลายขั้นตอนหลายวิธีการครับแต่ก็ ก็ต้อง ก็ต้องทำให้ให้สำเร็จไม่งั้นน้ำน้ำจะ ว่าน่าท่วมบ้าน
มีมีขั้นตอนเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับกว่าจะสกัดน้ำได้
ใช่ครับ จะมีก็มีลองทดลองหลายขั้นตอนครับแล้วก็ได้ความร่วมมือจากหน่วยงานทุกทุกส่วนครับแล้วก็ประชาชนในพื้นที่ให้ความร่วมมือ
อ๋อให้ว่าควรจะทำยังไง นะครับแต่ว่าในแผนขณะนี้ก็คือที่เห็นอยู่ก็เอาเอาเสาลงไปก่อนนี่ไงฮะ
ใช่ครับต้องเอาเสาเป็นเป็นเอ่อเป็นเหมือนฐานรากเพื่อให้หินเพื่อให้เพื่อให้กระสอบทรายที่ลงไปนะครับไม่ถูกกระแสน้ำพัดครับเป็นตัวขัดกระสอบทรายรวมทั้งเสาไฟฟ้าแล้วก็แท่ง
ครับ ครับ
barrier
ครับครับ แล้วเห็นว่ามีมีส่วนของท่อด้วยป่ะฮะมีท่อไหม
ครับแล้วก็มีท่อวงด้วยครับ
เอาท่อวงลงไปด้วยเหรอครับนะผมเห็นนะที่เห็นโอ้ครับ
ใช่ครับ
อืมนี่คือคือในการวางแผนเป็นไปตามแผนนะครับนะ ดูท่าทางจะจะจะค่อนข้างจะใกล้แล้วมั้ง
ก็ ถือว่าก็คืบหน้าไปเยอะครับคืบหน้าเมื่อเมื่อวานไปเยอะ
เหรอครับ โอ้ครับครับก็คาดหวังว่าขอให้สำเร็จนะครับนะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับต้องต้องสำเร็จครับเพราะว่า
ครับ ครับ ถ้าไม่สำเร็จนี่
ประชาชนก็ได้รับผลกระทบเยอะครับ
<laughs> นะครับ
ต้องสำเร็จ
น้ำออกกลางทุ่งไปนั่นแหละครับ <laughs> อ่ะดูเขาเอามาลงใหม่นะครับนะเอามาลงใหม่นะ นี่ครับ เอามาลงใหม่ยังไม่กล้าปล่อยนะฮะดูค่อยๆจะปล่อยปล่อยแล้วเขาต้องกดด้วยนะกดด้วยไม่ให้มากับน้ำกดเห็นไหมดูดูดูเขากดด้วยนะครับไม่ให้มากับน้ำ นี่ฮะความไหลแรงของน้ำนะครับ อืมอยู่แล้วฮะตรงนั้นเขากั้นด้วยเสาไปแล้วนะครับเสา ไฟฟ้าเนี่ยกั้นไปแล้วเนี่ยวางไปแล้วต้นไม้ก็ได้มาจากตรงนี้นะฮะมาวางด้วยครับ พยายามจะต่อค่อยๆขยับมาขยับมาให้มันถึงอ่ามาประจบพบกันให้ได้นะครับนะฮะ เสา อ่าวันนี้ก็ก็ มาใหม่นะครับนะ อ่าก็น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่จากจังหวัดมานะครับนะ อืม
พี่เบเนอร์มาแล้ว
อ่านี่นี่นี่ได้มาแล้วครับนี่ฮะ ตัวที่กั้นกลางถนนนั่นนะครับนะฮะเป็นตะปูปูนทั้งนั้นเลยครับเนี่ยฮะ ปูนนะ ปูนทั้งนั้นนะครับเนี่ย อ่าลองดูที่ว่าลงไปแล้วจะเป็นยังไงนะฮะลงไปแล้วจะอยู่ไหม เออ เอาเอาเอา
ไหนไหนไหน
ว่าหนักขนาดนี้เอาลงเลยมั้ง เอาดูดูดูที่ลงเลยเป็นยังไง
อาจจะลงข้างหน้าว่ะ
เอาลงเลยลงเลย เป็นยังไง อัพ อัพอัพ อยู่นะอยู่นะ เออ
น้ำชะลอเยอะแล้ว อ๋อ เอาไปโถตบลงให้หมด เออผมผมบอกมาแล้วแต่
ลงเลยลงเลย
อยากจะแบบอย่างนี้แต่ผมบอกว่าอยากให้ตก
ลงเลย อ่า
น้ำน้ำหนักน้ำ
อ่า สองไปแล้วนะสองไปแล้วอันนี้สาม อันนี้ท่อนะ บาริเออร์หนักๆเนี่ย อ้าว เป็นความคิดนะครับ อ่าอ่า เอาเลยใส่ลงไปไม่ไปไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วน้ำอ่ะ อ่า อ่า
ตันนึง
น้ำมันก็เติมเองด้วยเอ๊ยยังไงเนาะ นะ
ระวังก้อนนั้นละล้มไปทับนั่นน่ะ
โอ้หัวหัวหัว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย คนขับคนขับ
ก็ยกขึ้นไปก่อนไม่ได้ไงเราน่ะ
เอา เฮ้ยพี่มันนั่งยกเอาฝั่งละอันฝั่งละรูพี่เอาลงก่อน
โอ้ยอีนี้ล้มอันนี้ล้ม
อันเดียวก็ลงได้ได้ลงได้ลงได้
เอาได้เอาเอาเอาแล้วแต่เลย
เอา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 
ก็นั่นน่ะนั่นน่ะบี้ไปแล้วนะซ้ายนะฉีกไปแล้วน่ะ
<laughs> เออนี่มาช่วยเขานะมาช่วยนะโชเฟอร์
บ้านบ้านผมอยู่ฝั่งนู้นด้วย
เหรอ
แต่ไม่ได้ ผมมาช่วยเฉยๆพวกโทรตามบอกรถไถมาช่วยยก
อ๋ออ๋อเอาเอามาช่วยด้วยนะ มาช่วยกันโดยน้ำมันเติมเองนะ
ครับ
อืม อืม อ้าวลักษณะก็ใกล้เคียงกันมาแล้วครับนะฮะ โน่น เอาตัวนี้ไปวางเนี่ย หนักไม่รู้กี่เท่าไหร่เลยนะครับเนี่ย วางก่อนวางเขาก็ใส่ เสาไปแล้วขวางนะฮะใส่เสาไฟฟ้าขวางไปแล้วนะครับ อืมเริ่มเริ่มเข้ามาแล้วทางนู้นก็เข้ามาทางนี้ก็ออกไปนะครับ
โดนมาช่วยเขาบินยกหน่อย
อันนี้ อันนี้สำคัญนะครับเนี่ยสำคัญ อ่าความหนักของมันนะฮะไม่ให้น้ำไปไม่ได้แน่ๆนะ
ตีเรามึงไม่พูดเลยถนนเลยเราอ่ะ
เอออย่างนี้ได้อะ ถ้าไปควานดึงไปอย่างนั้นก็พังหมดนะคันเมื่อกี้เนี่ย เจ้าของพูดอะไรไม่ได้เลยนั่งยิ้มอย่างเดียว ต้มต้มต้มเลยอ่ะ อ้าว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  อ้าว อ่ะตอนนี้ก็ได้รถไถ ทยอยเอา เอ่อ barrier ปูนอย่างใหญ่เลยนะครับนะฮะเนี่ยที่วางกลางถนนนั่นแหละครับนะฮะปูนนะฮะไม่ใช่ โฟมไม่ใช่พลาสติกอะไรนะฮะของจริงเลยฮะหนักเท่าไหร่ผมไม่รู้ดูรถดูรถยกยกครับ ยกแทบไม่ไหวนะฮะต้องช่วยกันเอาสลิงใส่อะไรใส่นะครับนะยกใส่โน่น อ่า เริ่มต่อชิ่งไปหากันนะฮะต่อชิ่งไปหากันแล้ว เอาสรุปว่ารถคันนี้รถของพี่ป่ะ เอาของคนนี้นะโอเคครับ คนแถวบ้านเดียวกันนะ อืม โอเค นี่ทยอยมานี่ฮะทยอยมานี่ ทยอยมาใส่นี่รถเคนรถเคนยกนี่ครับเดี๋ยววางไว้ก่อนวางไว้ก่อนเดี๋ยวใส่เข้าไปนะฮะตอนนี้เริ่มแล้วฮะเริ่ม เริ่มจะดีขึ้นนะฮะเริ่มจะดีขึ้นแล้ว อ้าวนี่ขั้นตอนการตักอ่าตักขึ้นเอาอันเดียวนะฮะเอาอันเดียว อ่าดูดูขั้นตอนตักขึ้นแล้วเอาไปวาง นี่ฮะเอาวาง นี่ฮะวางวาง นิ่งครับนิ่งเลยครับนิ่งเลย
คนสั่งงาน ใครพูดอะไรมา
วาง วางไปแล้ววางไปแล้ว อ่าวางไปแล้ว พยายามจะเอาไปให้ใกล้ที่สุดนะครับนะ นี่ใช้อย่างนี้เลยครับนี่ นี่ ใช้ barrier อย่างนี้เลยครับ ใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับดู อ๋อฝั่งนั้น barrier ร่วงแต่ไม่เป็นไรฮะ แต่ไม่ใช่ barrier ไอ้ big bag อ่าร่วงลงไปก็อยู่ตรงนั้นแหละครับตอนนี้น้ำมันเริ่ม ลดความแรงลงแล้วนะครับ อ่าที่ว่ามันแรงเพราะว่ามันลึกครับมันลึกไปมากๆเลยนะครับ ลึกลงไปข้างล่างเขาบอกเสาไฟฟ้ายัง ยังไม่ถึงเลยอ่ะความมันสูงอะครับ ความมันลึกนะ อันนี้ลดความแรงลงไปเยอะแยะ นั่นดู big bag วางฮะวางอ่าอยู่ อยู่ครับอยู่ นั่น อยู่ครับอยู่ อ้าวฝั่งนี้ก็มาอีกแล้ว อืม barrier